อย่างที่บอกครับ The Flash เปิดตัวไม่ค่อยดีครับ เปิดตัวขึ้นมาแหมผมก็เกลียดข่าวต่างประเทศเหลือเกินนะทำไมต้องใช้คำนี้วะ เปิดตัวต่ำกว่า Black Adam ทำไม พี่ Black Adam ผมมันผิดอะไรนักหนา <laughs> แต่จริงฮะ Black Adam เปิดตัวน้อย แล้วมันเป็น The Rock เนาะแล้วก็เป็น Black Adam ที่มันภาษีมันน่าจะเทียบเท่ากับซูเปอร์แมนนะแต่ว่า Black Adam เปิดตัวมาแค่ หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แต่ The Flash เปิดตัวต่ำกว่านั้นครับ เปิดตัวมาที่ ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐครับ ถามว่าเป็นไรไหม The Flash เปิดตัวต่ำขนาดนั้น เป็นแหละยังไงก็เป็น เพราะว่าคนเขาก็คาดการณ์กันนะครับว่า The Flash ควรจะมีภาคต่อ เพราะว่าเราดูแล้วมันก็สนุกมาก แต่โอกาสที่ The Flash จะมีภาคต่อเนี่ย มันมีมากน้อยแค่ไหนเนี่ย อันนี้ดูเอาว่ามันสนุกเนี่ยไม่ได้ครับ เพราะว่าถ้าดูเอาว่ามันสนุกเนี่ย เราที่เป็นคนดูหนังเราก็อยากจะเห็นมันต่ออยู่แล้ว แต่ว่า เราต้องไปดูเรื่องตัวเลขเป็นหลักครับ ภาพยนตร์ก็คือธุรกิจเนาะธุรกิจก็ต้องทำรายได้ ถ้ามันทำรายได้ก็ไม่รู้จะทำธุรกิจนั้นต่อทำไม ดังนั้นก็ต้องกลับไปเช็คครับว่า The Flash ควรจะได้รายได้สักเท่าไหร่ ถึงจะได้ไปต่อ นักวิเคราะห์นะครับ รวมถึงสื่อต่างประเทศนะครับ ที่ผมไปอ่านอ่านดูเนี่ย เขาพูดคล้ายๆกันว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน เอาหนังเรื่องหนึ่งที่อยู่กับ Warner Brothers แล้วก็เป็น ดี ซี เหมือนกันเนี่ย มาเป็นภาษาอังกฤษเขาเรียกว่าเป็น benchmark มาเป็นแบบว่าจุดตัดจุดเทียบก็แล้วกันว่า นี่เอาตรงนี้แหละมาเป็นมาตรฐานว่าต้องประมาณนี้ถึงจะได้ไปต่อ The Batman ที่โรเบิร์ตแพตตินสันแสดง อันนั้นเนี่ยทำท่าเหมือนกับไม่รู้ว่าจะไปต่อหรือเปล่านะ แต่ว่า The Batman รายได้ดีครับ The Batman รายได้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เออเขาก็เลยคิดว่า ถ้า The Flash อยากจะไปต่อเนี่ย The Flash น่าจะต้องได้เงินประมาณ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ เอาโจ๊กเกอร์ไม่ได้นะครับ เพราะว่าโจ๊กเกอร์พันล้านมันสูงไป แต่เอาในระดับที่โอเคอาจจะไปถึงได้เนี่ย ก็ต้อง The Flash แหละครับ เพราะทุนสร้างใกล้เคียงกันประมาณ สองร้อย พอเป็นแบบนั้นเนี่ย เราก็สงสัยครับว่า เอ๊ะ เปิด ห้าสิบห้า จะไปจนถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ เนี่ย เป็นไปได้จริงๆเหรอ ผมเล่าเรื่องนี้ให้ฟังครับ พอมีประเด็นนี้เกิดขึ้นเนี่ย ผมก็สงสัย ผมก็เลยถามผู้ช่วยคนเก่ง ผมจะเรียก Chat จี พี ที ว่าผู้ช่วยคนเก่งนะครับ ผมก็เลยถามผู้ช่วยคนเก่งว่าผู้ช่วยคนเก่ง is it possible for the movie that opening week got ห้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ will success at number เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ กดไป enter ผู้ช่วยคนเก่งผมบอกว่า impossible <laughs> แล้วก็อธิบายอะไรมันรู้สองสามคำ ผมก็บอก no based on box office history I think it must be possible นะ ผู้ช่วยคนเก่งผมก็ตอบว่า still impossible is too far from ห้าสิบห้า ล้านเหรียญ to เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ล้านเหรียญสหรัฐ ผมก็ไม่เชื่อผู้ช่วยคนเก่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ผมก็รู้สึกว่าไอ้ผู้ช่วยคนเก่งนี่มันเป็นมันเป็น เอ ไอ ทางด้านภาษานะ มันไม่ฉลาดเรื่องการวิเคราะห์หรอก มันไม่ได้เป็น เอ ไอ ด้านเศรษฐศาสตร์หรือว่า เอ ไอ ด้านบริหารธุรกิจ ดังนั้นเราจะไปเชื่อมันมาก ผมจะไปเชื่อมันมากนะผู้ช่วยคนเก่งเนี่ย ผมเชื่อตัวเอง ผมก็เลยไปค้นครับ ผมก็เลยถามมันว่า เอาอย่างนี้ ผู้ช่วยคนเก่ง Was there any are there any movie that opening week got very less number but finally they get a huge box office ฮึ Enter ผู้ช่วยคนเก่งก็ list มาให้ฮะปุ๊บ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 ปรากฏว่ามีหนังอยู่ไม่น้อยครับ ที่เปิดตัวมาด้วยรายได้ที่อยู่ในหลักหลักสิบใช้คำนี้หลักสิบก็คือห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบล้านเหรียญสหรัฐเนี่ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วสามารถไปจบที่เป็นร้อยเป็นพันได้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือภาพยนตร์เรื่อง Frozen นั่นเองครับ Frozen ของดิสนีย์เนี่ยเปิดตัวไม่สูงนะครับ ผมจะบอกแบบนี้นะครับ Frozen ของดิสนีย์เนี่ยสุดสัปดาห์แรกเปิดตัวแค่ หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ใกล้ๆกับ Black Adam ครับ Black Adam ก็ หกสิบเจ็ด เห็นไหมแต่ Frozen มัน หกสิบเจ็ดจุดสี่ กระแสปากต่อปาก ความดีงามของ Frozen ความน่ารักของโอลาฟ ความ Let it go Let it go ของเอลซ่าและอื่นๆอีกมากมายที่อยู่ใน Frozen ทำให้หนังทำรายได้มากขึ้นเรื่อยๆ จาก ห้าร้อย เป็น เจ็ดร้อย เป็น แปดร้อย ไปพันล้าน พันหนึ่งร้อย พันสองร้อย แล้วไปจบที่ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบหก ล้านเหรียญสหรัฐ กับการเปิดตัวแค่ หกสิบเจ็ด ล้านเหรียญสหรัฐครับ ดังนั้นเอานี่แหละว่าเป็นเกณฑ์ <laughs> ผมอยากจะเชื่อว่า The Flash จะมีโอกาสไปต่อครับ ทั้งๆที่ใจผมเนี่ยรู้สึกว่าไม่ต้องไปต่อก็ได้ เพราะว่าผมรู้สึกว่าแค่นั้นจบแล้วสวยแล้วนะ ส่วนตัวผมว่าจบตรงนั้นสวยแล้วสนุกแล้วไม่ต้องไปต่อก็ได้ แต่ว่าก็เห็นใจเขาครับ อยากให้เขาได้เงินเยอะกว่านี้ เพราะว่าหนังมันสนุกจริงๆนะครับอ่ะประเด็นต่อไปเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับ แล้วก็เอามาย้ำเตือนทุกคนก็แล้วกัน หลายคนก็พูดถึงประเด็นนี้แล้วก็มีข่าวนี้ออกมาแล้วล่ะ เรามาย้ำใน Movie Party เพื่อให้มันเป็นเหมือนกับหมุดหมายไว้นิดนึงก็แล้วกัน เรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกของ The Flash คนก็วิจารณ์เยอะครับ อย่าว่าแต่คนวิจารณ์เยอะเลย ผมไปดูผมก็ตกใจ ผมเข้าไปถึงตอนที่แกกำลังช่วยเอาหมาปุ๊บเอาเด็กมายัดไมโครเวฟตอนเด็กอยู่ในไมโครเวฟนะครับผมเข้าไปตอนนั้นเลยตอนไอ้แบรี่เปิดไมโครเวฟแล้วเด็กใส่เข้าไปในไมโครเวฟปิดแล้วผลักไปแล้วหมาหมุนแล้วลงมาแล้วช่วยคนนั้นคนนี้อย่างนั้นน่ะผมอยู่ตรงนั้นครับผมเข้าไปตรงนั้นเลยคนบอกว่าฉายเหมือนกันนะพี่สิบห้านาทียี่สิบนาทีนั่นน่ะไม่เป็นไรมันยังไม่มีเนื้อเรื่องเดินสักเท่าไหร่ แต่เข้าไปตรงนั้นเนี่ยผมก็เห็น รอยยิ้มเด็กๆมันดูแปลกๆฮะมันดูผีๆ <laughs> ผมไม่ตัดสินว่าอันนั้นคือดีหรือไม่ดีนะครับแต่มันดูแปลกๆเออมันดูแบบมันดูการ์ตูนการ์ตูนเออมันดูเกมเกมการ์ตูนการ์ตูน ผมก็ไอ้เอาอย่างนี้เหรอว่ามันทำไมมันเออมันคืออะไรวะเนี่ยก็ตีความอะไรวะเนี่ยจน เรื่องนี้เนี่ยเมื่อกลายเป็นกระแสไปทั่วโลกครับคนก็วิพากษ์วิจารณ์กันแหละกันนะก็พิมพ์กันใหญ่เลยว่า ซี จี The Flash ไม่เนียนอะไรอย่างเงี้ย ผู้กำกับก็ออกมาพูดครับแอนดี้มุชิเอตินะครับออกมาพูดสัมภาษณ์กับ ไอ โอ ไนน์ นะครับพูดในเรื่องเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์กราฟิกของหนังเรื่อง The Flash คุณจะฟังอันนี้แล้วคุณจะรู้สึกว่ามันเป็นการ เอาข้างเข้าถู ตะแบงตะแคงหรือว่าถูไถหรือว่าแก้ตัวออกตัวหรืออะไรก็ได้นะครับหรือเป็นคำอธิบายที่ฟังแล้วฟังขึ้นก็ได้แกบอกว่าไอเดียของผมคือเรากำลังอยู่ในโลกที่เป็นมุมมองของ The Flash ครับทุกอย่างมันบิดเบี้ยวไปหมดทั้งแสงพื้นผิวเราเข้าไปอยู่ในโลกที่พวกผมเรียกว่า Water World มันเป็นมุมมองของแบรี่ครับมันเป็นส่วนหนึ่งของการออกแบบครับถ้าเกิดคุณดูแล้วเห็นมันออกมาแปลกๆเนี่ยให้ฟังเอาไว้ว่าเราตั้งใจให้มันแปลกแบบนั้น มันแปลก เพราะเขาตั้งใจทำ อ่าเขามันไม่ได้แปลกเพราะว่าเขาไม่ตั้งใจทำไม่ว่าไม่ใช่ได้ลวก เชื่อไม่เชื่อก็แล้วแต่นะครับนั่นเป็นสิทธิ์ของคุณนะครับนั่นคือเรื่องราวของคอมพิวเตอร์กราฟิกกับ The Flash นะครับ ยังไม่จบครับเรื่องราวของ The Flash อีกประเด็นที่น่าสนใจ ผมไม่ spoil นะผมบอกแบบนี้ก่อนนะผมไม่ spoil นะ The Flash เนี่ยมีสิ่งละอันพันละน้อยครับที่ปรากฏออกมาให้เราได้ตื่นเต้นตลอดเวลาทั้ง Easter egg เล็กๆน้อยๆตั้งแต่อันแค่นี้ไปจนถึงเอาเท่านี้ ไปจนถึงอันเท่านี้ ที่จะถึงใหญ่กว่ามือที่ผมกางได้อีกครับมันเยอะ แล้วมันเยอะในจังหวะที่ผมว่าเขาทำเก่งมันเยอะขึ้นเรื่อยๆและเกินกว่าที่เราคาดหวังมันเฮ้ยเฮ้ยมีเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยจนกลายเป็นงี้เหรอครับ <laughs> เออมันเยอะมันใส่มาเยอะสนุกมากเลยเออมันใส่มาได้อย่างสนุกสนานมากเลยจนกระทั่งถึงตอนจบของหนังครับตอนที่มันเป็นตอนคลี่คลายแล้วก็เป็นเซอร์ไพรส์สุดท้ายของหนังซึ่ง เออมันก็สนุกดีนะ อันนั้นเนี่ยความจริงแล้วต้องบอกว่า มีการแก้ไขเกิดขึ้นครับข่าวนี้ถูกรายงานออกมานะครับพร้อมกับการสัมภาษณ์เจมส์กันนะครับโปรดิวเซอร์ซึ่งเป็นคนดูแล ดี ซี ยู คนเป็น ซี อี โอ ของ ดี ซี ยู ผมใช้คำว่าเป็น ซี อี โอ ร่วมดีกว่าเพราะแกเป็น ซี อี โอ ร่วมกับปีเตอร์ซัฟแฟรน อันนี้เนี่ยเจมส์กันให้สัมภาษณ์แล้วก็มีข้อมูลออกมาอย่างชัดเจนครับว่า ตอนจบของหนังเรื่อง The Flash ตัวเจมส์กันกับปีเตอร์ ซาฟราน เป็นคนตัดสินใจให้ไปคุยกับมุชิอาติ แอนดี้มุชิอาติผู้กำกับของ The Flash ว่า เราเปลี่ยนดีกว่า เราเปลี่ยนดีกว่า อันเก่าจบยังไง ผมจะอธิบายยังไงให้ไม่ spoil ดี โอเค อันเก่า จบ โดยการ ถอยกลับไปเข้าเส้นเรื่องหลัก และมีการ cameo ของตัวละครที่เรารู้จัก มากมาย แค่นี้พอ พูดง่ายๆก็คือรวม Justice League แหละครับ เจมส์กันเข้ามา ขอให้เปลี่ยน เหตุผลในการเปลี่ยนเนี่ย ไม่ได้อธิบายอย่างชัดเจนนะครับว่ามันเกี่ยวข้องไหมกับสิ่งที่กำลังจะไปต่อในอนาคต แต่เจมส์กันขอให้เปลี่ยน เป็นอันที่เราได้ดูในโรง อันนั้นเนี่ยต้องบอกว่าเจมส์กันกับปีเตอร์ ซาฟรานรวมทั้งแอนดี้มูเชติเนี่ย กังวลมากนะครับ ว่ามันจะ work ไหม เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขามีสองกังวลครับหนึ่งคือกังวลว่ามันจะหลุด ไม่อยากให้มันหลุดแม้แต่น้อยเพราะว่ามันหลุด The Flash มันหลุดไม่รู้มาถึงบ้านเราหรือเปล่าไม่ถึงผมแหละแต่ว่าผมไปเช็คข่าวแล้ว cameo หลายอันมันหลุดก่อนที่หนังจะฉาย สองสาม วันเองซึ่งสตูดิโอเขาไม่ happy มากๆ เขากลัวตอนจบอันเนี้ยมันหลุดมากๆไม่ต้อง spoil นะครับไม่ต้อง spoil นะใครไปดูแล้วไม่ต้อง spoil นะมีคนที่เขายังไม่ได้ดูเขาอยากเขาอยากไปดูจริงๆในโรง เขากลัวอันเนี้ยมันหลุดออกไปแล้วมันจะกลายเป็นเสียอรรถรสในการชม เขาจึง หวงมันมากครับหวงมันทำเสร็จแล้วหวงทำเอาอันเนี้ยเจมส์กันกับปีเตอร์ ซาฟรานกับมูเชติคุยกันเรียบร้อยเราเปลี่ยนเราเอาตอนจบอันเก่าที่ผู้กำกับทำเอาไว้เนี่ยเอาออกดีกว่าออกไปเลยไม่ได้ไปไว้ตรงไหนเอาออกไปเลยแล้วก็เอาอันใหม่มาใส่เข้าไป มีกังวลที่สามด้วยนะกังวลว่าอันเนี้ยมันจะกลายเป็นพันแข้งพันขาแล้วอนาคตต้องเอากลับมาใช้อีกซึ่งอันนี้ตะไว้ก่อนเดี๋ยวจะเอามาพูดต่อ แต่ทั้งสามกังวลเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้นโดยเฉพาะไอ้กังวลเรื่องหลุดเนี่ยทำให้เกิดอะไรขึ้น ทำให้เกิดความหวงฉากเนี่ยฮะเจมส์กันกับปีเตอร์ ซาฟรานไม่ฉายเลยฉากนี้ ไม่ฉายให้ใครดูเลย ไม่ฉายกระทั่งให้ รอบ test ที่สตูดิโอดูนะครับ ผมคุยกับคุณช้างที่อยู่โซนี่เอออยู่โซนี่ ผมว่าระบบของต่างประเทศฮอลลีวูดคล้ายๆกันคือเขาจะมีโรงขนาดใหญ่ของแต่ละสตูดิโอเพื่อฉายรอบ test แล้วก็บุคลากรเข้าไปดูแล้วก็ร่วมกันแสดงความเห็นกับหนังที่เป็นฉบับทดสอบอันนั้นได้ ไม่มีฉากนั้นครับ ฉากที่เราได้เห็นในโรงไม่ผ่านการ test มาก่อนเลยแม้แต่ครั้งเดียว ดังนั้นคนสร้าง ลุ้นเอาหน้างานครับว่ามันจะ work ไหมคนจะ get ไหมคนจะเฮไหมมันจะ work ไหมมันจะมันจะ มันจะส่งผลอย่างไรกับคนดูไม่รู้เลยเขากลัวมากครับเขากังวลมาก จนสุดท้ายมันก็ออกมาเป็นอย่างที่เราเห็นครับซึ่งผมว่าโอ้เออ work ว่ะ <laughs> แต่ อันที่ตะไว้เมื่อกี้อ่ะบอกแบบนี้ อันที่ตะไว้เมื่อกี้ อันที่ตัวเจมส์กันออกมาบอกว่า แก้เนี่ยกังวลนะปรับอันเนี้ยใส่ลงไปเนี่ยกลัวได้ไม่คุ้มเสียเหมือนกันนะเพราะว่า เขาเขาพูดชัดเจนครับว่ามันเป็นการใส่เล่นๆอ่ามันเป็นการใส่เล่นๆ แต่ ถ้าใส่เล่นๆแล้วสุดท้าย อืมคนชอบ คนชอบมากๆเนี่ย แล้วมันต้องไปต่อจริงๆเนี่ย เขาก็เครียดเขาก็ไม่รู้จะเอายังไงกับมันเหมือนกันนะครับเออเขาบอกเขากลัวอันนี้มากครับเขากลัวเขากลัวว่าผมใช้คำว่าในภาษาข่าวก็ใช้คำว่า มันจะกลายเป็นเรื่องผูกมัดระยะยาวครับเขากลัวว่ามันจะกลายเป็นเรื่องผูกมัดระยะยาวจากของที่เล่นๆนะกลายเป็นของจริงเลยเขากังวลว่ามันโหแล้วมันจะดีลยังไงว่าระยะยาวแต่ไม่เป็นไรเพื่อความบันเทิงระยะสั้น <laughs> เอาก็เอาวะก็ใส่ไปซึ่งไอความกังวลของตัว ซี อี โอ เองว่าถ้าใส่ไปแล้วคนชอบมันจะกลายเป็นเรื่องผูกพันระยะยาวเนี่ยสะท้อนอะไรสะท้อนว่า เอาว่าอย่างน้อยๆในช่วงเวลาที่ The Flash กำลังจะฉายนะครับ จักรวาล ดี ซี ที่เป็น Extended Universe โดยเฉพาะส่วนภาคส่วนที่มันเกี่ยวกับตัวละคร Barry Allen ที่หรือว่า The Flash ที่แสดงโดย Ezra Miller เนี่ย เจมส์กันยังไม่ทิ้งครับ เซตนี้ยังไม่ถูกเอาออกไปแบบว่าโอเคเราจะจบที่ The Flash มัดรวมแล้วใส่หีบไปเลยนะไม่ใช้แล้ว ไม่ได้เป็นแบบนั้นยังคงเจมส์กันถ้ามีการบอกว่ากลัวว่ามันจะกลายเป็นข้อผูกมัดในอนาคต ถ้าอันนี้เป็นเหตุผลอยู่แสดงว่าในหัวเขายังมีไอเดียเรื่องว่าอยากจะใช้งานตัวละครนี้ต่อครับดังนั้น ผมว่าอันนี้อาจจะเป็น หนึ่งใน อันนี้อาจจะเป็นหนึ่งในสัญญาณเบาๆที่บอกกับเราว่าหนังเรื่อง The Flash ก็ น่าจะยังไม่ได้ปิดฉากซะเลยอย่างสิ้นเชิงครับ อ่ะนอกจากเรื่องราวเหตุการณ์ตอนท้ายเรื่องนะครับอีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจนะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องราวของ The Flash ก็คือเรื่องหลุดครับ เรื่องหลุดเนี่ยต้องบอกว่าเซอร์ไพรส์หนึ่งในจุดใหญ่ที่สุดของหนังเรื่อง The Flash นะครับ หลุดออกมาก่อนที่หนังจะฉายประมาณ สองสาม วันครับซึ่ง เป็นจุดใหญ่อืมเป็นจุด ที่หลายๆคนประทับใจแล้วก็รู้สึกว่ามันเจ๋งมาก หลุดครับแต่ผมไม่เจอเมื่อผมไม่โดน ผมมาทราบภายหลังว่าโอ้อันนี้หลุดเหรอซึ่งตัวแอนดี้มุชติกับคุณบาร์บรามุชตินะครับออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องเนี่ย ยืนยันว่าใช่มันหลุด แล้วไม่ต้องคิดว่ามันเป็นแผนการตลาดนะมันไม่ใช่ ไม่อยากให้มันหลุดเลยไม่ happy เลยกับมันการที่มันหลุดออกมาแบบนี้ เขาอยากให้มันเซอร์ไพรส์แบบเต็มๆมากกว่า แต่ณวันที่แกให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะครับเป็นวันที่ The Flash เพิ่งจะเข้าฉายครับแกบอกว่า หลุดมาอันเดียวไม่ต้องกังวล ถ้าใครอยากเซอร์ไพรส์นะใน The Flash มีอะไรให้เซอร์ไพรส์อีกเยอะแยะมากมายฉะนั้นไม่ต้องห่วงในขณะที่โปรดิวเซอร์นะครับบาร์บาร่ามุชตินะครับบอกว่า หลุดเนี่ย เจ็บปวดมากนะ แล้วก็ไม่ happy เลย เดี๋ยวถ้าหนังจบนะโปรโมทโปรโมทอะไรเรียบร้อยนะ เราจะไปลากคอไอ้คนที่ทำเรื่องนี้มาลงโทษกัน <laughs> อ่ะ ไปต่อที่อีกหนึ่งตัวละครที่กลายเป็นขวัญใจคนใหม่ครับ SuperGirl ซาชาคอล SuperGirl คนใหม่ เราชอบเธอก็ชอบเล่นครับ เราก็อยากจะให้เธอมีอีกในหนัง ดี ซี เยอะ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  เอาเป็นว่า มีไม่มีเอาเป็นว่าตัวเธอเองออกมาบอกครับว่า ฉันรักการเล่นเป็น SuperGirl ฉันรักเธอมากๆแล้วก็ผูกพันกับเธอมาก ฉันได้เข้าไปคุยกับผู้บริหารเรื่องนี้แล้ว แต่ไม่บอกนะว่ายังไงต่อ เอารอดูก็แล้วกันนะรอดูก็แล้วกัน ว่าเธอจะได้เป็น SuperGirl ต่อในจักรวาล ดี ซี หรือไม่นะครับ เรื่องของนักแสดงในจักรวาล ดี ซี ยังไม่จบแค่นี้นะครับมีอีกหนึ่งคนครับที่ออกมาพูดถึง บทบาทของตัวเองในจักรวาล ดี ซี อันนี้แฟนๆเดือดดาลกินกาแฟกัน อันนี้แฟนๆเดือดดาลมากเดือดดาลไม่ได้ไปต่อนะกูจะเผาบ้านเจมส์กันไม่ได้นะอันตัวนี้จะทิ้งใครก็ทิ้งได้แต่คุณห้ามทิ้งเธอคนนี้ ไดนาพรินซ์ คุณแกลกระดอด วันเดอร์วูแมนของเรานั่นเองไม่ได้คนนี้ยังไงก็ต้องอยู่ สิ่งที่เจมส์กันเข้ามาแล้วทุกคน happy มาโดยตลอดนะครับแก้เลยทำเลยอันนั้นเอาออกเลยดีอันนี้ทำได้อันนู้นโอ้ทุกคนเทฮากับสิ่งที่เจมส์กันเข้ามาแก้ครับประกาศดีเยี่ยมอันนี้ยกเลิกแม่งไปเลยไม่ต้องทำแล้วแบล็กอดัมไม่สนุกไม่แต่พอเจมส์กันบอกว่า Wonder Woman สามไม่ทำนะ คนบอกโอ้ ไม่เอาทำต่อ คนไม่ซื้อครับ คนอยากดูต่อ โทษทีนะเจมส์กัน คนก็ก่นด่าครับก่นด่า แล้วก็ แพตตี้เจงกินก็ออกมาเขียนแถลงการ แต่แกลกระโดดเองไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ล่าสุดเธอปรากฏตัวนะฮะ ปรากฏตัว แล้วเธอก็พูดถึงเรื่องราวที่ เกี่ยวกับ Wonder Woman สาม นะครับ จริงๆ เธอก็พูดอะไรมากมายนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการแสดงเรื่องอะไรของเธอนะครับ แต่ว่าถ้าจะพูดโดยรวมเกี่ยวกับเรื่องราวการที่ Wonder Woman สาม โดน cancel ไปเนี่ย โดยภาพรวมแล้วตัวแกลกระดอดเองไม่มีปัญหาเลยครับ เธอบอกว่าชีวิตเธอตอนนี้เนี่ยเธอ happy มากๆ มันเป็นช่วงชีวิตที่ happy มากๆ เธอเคยเป็นนักแสดงที่ไม่ค่อยได้รับโอกาส แต่ณวันนี้นะ ไม่ต้องมานั่งลุ้นนั่งรอให้ใครมาติดต่อเรื่องงานแล้ว มีงานที่ตัวเองอยากทำด้วย passion ของตัวเองเนี่ยเข้ามาอยู่ตลอดเวลา แล้วเธอก็เต็มไปด้วยชีวิตนักแสดงที่มีชีวิตชีวามาก ดังนั้น เธอใช้คำนี้ครับ ไอ้เรื่อง Wonder Woman สาม โดน cancel ไปเนี่ย ไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะ ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ยิ่งไปกว่านั้น อันนี้ spoil ได้แล้วเนาะ Fast and Furious การที่เธอกลับมาปรากฏตัวใน Fast and Furious ก็เป็นอีกหนึ่งในเรื่องที่เป็นเรื่องดีๆในชีวิตของเธอครับ เธอให้สัมภาษณ์ในวันที่ Fast and Furious เข้าฉายไปนานพอสมควรแล้วนะครับ แล้วเรื่องนี้ก็น่าจะ spoil ได้แล้วล่ะ ใครยังไม่ได้ดูก็ถือว่าซวยไปก็แล้วกัน <laughs> จีเซลกลับมาแล้ว แต่กลับมาแบบไหนไปดูเอาเองสำหรับใครที่ยังไม่ได้ดูนะ แก้วกระโดดบอกบอกแบบนี้ครับ เธอบอกว่า ในที่สุดฉันก็ได้พูดอะไรสักทีเรื่องเนี่ย ฉันโดนแบบ ให้เก็บเป็นความลับอยู่ตลอดเวลา แต่ก็พูดได้แค่นี้แหละ ก็พูดได้เท่าที่เห็นในหนังนั่นแหละ เพราะว่าแกลกระโดดบอกว่าถ้าฉันพูดอะไรไปมากกว่านี้ตอนนี้นะ จะต้องมีใครสักคนกระโดดมาจากมุมมืด แล้วก็มัดฉันแล้วก็จับไปขังไว้ในห้องใดห้องหนึ่งแน่เลย เอางี้ ตัวเธอบอกว่า Fast and Furious เนี่ย ผมเธอไม่ได้บอกแบบอันนี้นะผมผมผมเติมเข้าไปว่า ถึงแม้ว่าจะเป็นงานที่หลายคนดูถูกดูแคลนเป็นหนังแบบ หนังอะไรก็ไม่รู้ family อะไรของมึงสนุกน้อยลงเรื่อยๆแอคชั่นดาดดื่น แต่ในมุมของแกลกระดอดเอง เธอมองว่า Fast and Furious ที่เธอไปเล่นเนี่ย เป็นหนึ่งในหลักไมล์สำคัญในชีวิตนักแสดงของเธอครับ เพราะมันคืองานที่เธอได้แสดงเป็นตัวละครหลักเป็นเรื่องแรก มันคือประตูบานแรกของเธอในฮอลลีวูด ที่พวกเขาให้โอกาสเธอครับ สำหรับแกลกระดอดนะ ทุกคนในหนัง Fast and Furious อะเป็นครอบครัวจริงๆ ทุกคนยัง keep in touch ติดต่อกันอยู่เสมอ แล้วจักรวาลนี้มีแฟนที่เหนียวแน่นแบบที่ใครก็ไม่มี ดังนั้นการได้กลับมา สู่ครอบครัวนี้ณวันนี้มันถูกต้องถูกเวลาแล้วก็ตื่นเต้นมากมากจริงๆนะครับ นี่คือเรื่องราวของแกลกระดอดที่เกี่ยวกับทั้ง Fast and Furious แล้วก็ Wonder Woman ภาคที่สามนะครับ